อาทิตย์สวัสดีครับ ลุงใหญ่ทักทายพี่น้องตอนเที่ยงนะครับเนาะ เนี่ยวันนี้ลุงใหญ่ก็ได้พามาเลาะมึงทงหน้าครับ มาเลาะมึงไปไผ่ครับ ไม้ไผ่หวานครับไม้ไผ่หวาน เนี่ย พี่น้องมีบ่ไม้ไผ่หวานอยู่ทั้งบ้านลุงใหญ่มีสองก่อเด้อเนี่ย พามาเลาะเบิ่งนะครับเนาะ ว่าจากใดไม้ไผ่หวานไปเฮ็ดคอกงัวครับเนี่ย เนี่ยลำเพิ่นโอ้พี่น้องเอ้ยความยาวเด้อพี่น้องพอ สิบสองเมตรเด้อครับเด้อคันบ่ว่าสิบสามเนี่ย เบิ่งเด้อครับแต่ละลำเสียอย่างเดียวบ่ทันแก่ปานใดพี่น้องแก่ส่ำนี้ก็บ่พอได้บ่ลุง เอาไปเฮ็ดของงัวนี่วะ เนี่ย ไม้ตัวนี้แหละที่ลุงใหญ่เคยว่าไอ้ปวกบ่มักเนาะครับเนาะ นี่แหละ เรื่องของเรื่องจังว่าจากใดไปเฮ็ดคอกงัวนี่ก็ได้นะ ก็ย้อนว่าปวกบ่มักแต่อ่อนๆจังซี่ก็ บ่ฮู้เด้อครับเด้อ ว่าส่ำนี้ก็บ่บ่ถือว่าอ่อนแรงดอกครับเนี่ยก็ถือว่าว่าบ่อ่อนแรง ไอ้ ปวกบ่มักเยอะเด้อครับเด้อแต่หากมอดนี่ บ่มั่นใจเด้อครับเด้อ เราต้องดูแลเอาแต่ปวกนี่ลุงใหญ่การันตีได้เลยว่า บ่แตะเลยครับเนี่ย มอดไอ้ปวกปวกนี่บ่แตะเลยแต่มอดนี่บ่บ่รับรองครับ โอ้ลำลำผ่านแล้วพี่น้องเมืองแต่ละแต่ละลำครับ เมืองแต่ละ โอ้ย โอ้ยแต่ละลำโอ้ย โอ้ย โอ้ย เมืองแต่แต่ละลำเป้ย ลุงใหญ่ก็บ่มีหยังหลายหรอกเนาะครับเนาะแค่นี้ล่ะสั้นดอกว่า